ไม่รอด
ต้อง จะมาขึ้นมาไร้ตัวช่วยนะครับ ไม่มีตัวช่วยใดๆนะฮะ นี่คือ slackline โอ้โห ปรบมือเลยฮะช่วงนี้ถือว่าดีสุดของเขาเลยครับแอนดี้ ลูอิส โอ้มีเสียงกรี๊ด 7 8ได้คือความตึงของเชือกจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะเดินง่ายขึ้นนะครับ ใกล้ถึงจุดหมายยิ่งง่ายครับ ไม่ใช่ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บนะครับ โอ้มากันมากมาย มันก็ยากยากมากๆครับ จะเดินได้แต่ละก้าว ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ แอนดี้ หนึ่ง ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้ เดี๋ยวยาวเลยนะฮะ2 ก้าวแล้ว 3 4โอ้โห โอ้ยโอ้ยมา หวาดเสียวจริงๆฮะ เนี่ยครับ เย้แม่ชูมือเลยว่าสะใจครับเพราะว่ามาได้ไกลที่สุดนะฮะ12 ก้าว โอ้โห ในช่วงที่ยากที่สุดด้วยนะครับเอาแอนดี้
Working on for years.
Yeah ครับแอนดี้นะครับบอกว่าแอนดี้อยากจะเห็น line and you seem to be sometimes you get you.
The 8-month anniversary of one of my best friends dying. With him having this energy.